สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาดูกระชังปลาดุกอุยนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้กระชังแรกนะครับ อายุได้ 68 วันนะครับ ส่วนกระชังที่2นี่ก็ อายุ ปลานะครับ ประมาณ 40 วันเองครับ เดือนกว่าๆ อันนี้ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ไซส์นะครับ4ตัวโลตอนนี้นะครับ กระชังแรก ส่วนอาหารที่ใช้นะครับ กระชังแรกเนี่ยผมใช้อาหารที่เป็นอาหารเม็ด ขนาดใหญ่นะครับ ก็ก่อนที่จะให้ปลา ผมจะแช่น้ำให้อาหารมันนิ่มก่อนที่จะหว่านทุกครั้งเทคนิคของผมนะครับ นี่กระชังอีกกระชังหนึ่งเป็นอาหารปลาดุกขนาดกลางนะครับ เนี่ยครับ เราต้องคำนวณนะครับ น้ำหนักอาหารให้ดีนะครับ ก่อนที่จะให้ปลาเนี่ยนะครับ คำนวณอัตราการแลกเนื้อให้ดีนะครับ จะขาดทุนหรือมีกำไรอยู่ที่เทคนิคการให้อาหารนะครับสำหรับของผม ปลาดุกนะครับ ผมให้2มื้อคือเช้ากับเย็นนะครับ สำหรับปลาดุกไซส์เนี้ยนะครับ เนี่ยอาหารเม็ดใหญ่เนี่ยผมให้มื้อละครึ่งกิโลกรัม ปลาดุก500ตัวนะครับเนี่ยครับดูไซส์ ปลา เห็นไหมครับ นี่ให้เห็นเลย ดูไซส์ปลาเห็นไหมครับกินเก่งนะครับ เทคนิคของผมคือการแช่อาหารเนี่ยครับ แช่อาหารเม็ดในน้ำ ก่อนที่จะหว่านประมาณสัก10 นาทีครับ ปลาจะมีระบบย่อยที่ดี และปลาจะ เจริญเติบโตได้ดีนะครับเห็นไหมผมเลี้ยงในกระชังผมให้ระบบนิเวศนะครับ กุ้งหอยปูปลาในสระน้ำของผม เป็นคน กำจัดเศษอาหารที่เหลือและก็มูล ของปลาดุกในกระชังนะครับน้ำจะไม่เน่าเสีย นะครับรอบๆกระชังนี้จะมี หอยขมนะครับเกาะเต็มเลย เนี่ยครับดูครับ นี่คือ ปลาดุกพร้อมที่จะ จับไปขายได้แล้วนะครับตอนนี้ผมยัดไซส์ให้ได้3ตัวโล เพราะว่าผมโชคดีที่ทาง ร้าน ที่จำหน่ายพันธุ์ปลาเนี่ยเขารับซื้อคืนนะเฉพาะปลาดุกอุยนะครับเป็นปลาเศรษฐกิจ นะครับเขารับซื้อคืนเนี่ยขั้นต่ำนี่คือ กิโลกรัมละ40 บาทได้แน่ๆนะครับ แต่ก็อยู่ที่ช่วงเวลานะครับ40 บาทเนี่ยคือไม่ขาดนะครับ ก็จะ40 บาทขึ้นไปนะครับไม่เกิน50 บาทอยู่ประมาณเนี้ย นะครับเนี่ยคือปลาดุก อายุ พร้อมที่จะ จับแล้วผมเลี้ยงอีกประมาณสัก20 วันเพื่อ สร้างเนื้ออีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็จะ จับขายเนี่ยแหละครับก็ ได้กำไรนะครับ ได้กำไรยังไงก็ดูเรื่องการให้อาหารดีๆ อัตราการแลกเนื้อนะครับเขาเรียกอัตราการแลกเนื้อของปลานะครับ ปริมาณอาหารที่ใช้นะครับ ก็นำไปปรับใช้กันได้นะครับ เจริญเติบโตได้ดีสำหรับการเลี้ยงปลาดุกในกระชังครับ